ครับมาดูต้นฝรั่งที่ถูกไส้เดือนฝอยเข้าทำลายราก อาการเขาจะออกต้นแบบนี้ครับ ต้นเหลืองค่อยๆค่อยๆโรยลา คืออาการของต้น ก็รุนแรงแล้ว เนี่ย ปลูกได้2 ปี พูดถึงปลูกฝรั่ง ถ้าไม่มี โรคไส้เดือนฝอยเข้าทำลายรากอ่ะ ก็ถือว่าเป็นพืชหรือต้นไม้เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่ง ที่ ตลาดค่อนข้างจะเปิดกว้างและขายดี นี่ครับให้มาดู ต้น ที่ เริ่มแดงแล้วต้นที่ เริ่มหนัก และอีกอย่าง ไส้เดือนฝอยแพร่ระบาดเร็วในพื้นที่ลุ่มดินทราย ส่วนที่ต้น ยังไม่แสดงอาการของโรค ก็ตัดแต่งกิ่งทำสาวใหม่